กณเวรชาดก ชาดกว่าด้วย หญิงหลายผัว เมื่อครั้งพระศาสดาประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ได้ทรงปรารภการประเล้าประโลมของภรรยาเก่าของภิกษุ จึงตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ พระศาสดาตรัสกับภิกษุรูปนั้นว่า ดูก่อนภิกษุ เมื่อชาติก่อน เธออาศัยหญิงนี้จึงได้รับการตัดศีรษะด้วยดาบ แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกยกตัวอย่าง ดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในเรือนของคฤหบดีคนหนึ่ง ในกาสิคาม พอเจริญวัยเป็นหนุ่มแล้ว จึงได้ทำอาชีพโจรเพื่อเลี้ยงชีวิต ซึ่งเป็นโจรที่ถูกเลื่องชื่อลือนาม ว่าเป็นผู้เก่งกล้าสามารถ มีกำลังดุจช้างสาร ใครๆก็ไม่สามารถจับพระโพธิสัตว์นั้นได้ วันหนึ่ง พระโพธิสัตว์นั้นได้ลักทรัพย์ในเรือนของเศรษฐีแห่งหนึ่ง มาเป็นจำนวนมาก ชาวเมืองพากันเข้าไปเฝ้าพระราชา กราบทูลว่า ข้าแต่พระราชา มหาโจรคนหนึ่ง ปล้นพระนคร ขอพระองค์โปรดให้จับโจรนั้นด้วย พระราชาทรงสั่งเจ้าหน้าที่ผู้รักษาพระนคร ให้ออกจับมหาโจรนั้นให้จงได้ ในตอนกลางคืนนั้นเอง เจ้าหน้าที่ผู้รักษาพระนคร ได้วางผู้คนไว้เป็นพวกๆ ในที่ต่างๆ ให้จับมหาโจรนั้นได้ พร้อมกับของกลาง จากนั้นก็สามารถจับมหาโจรนั้นได้จริงๆ จึงได้กราบทูลแก่พระราชา พระราชาทรงสั่งเจ้าหน้าที่ผู้รักษาพระนครนั้น ว่าจงตัดศีรษะของมันเสีย เจ้าหน้าที่ผู้รักษาพระนคร มัดมือไพล่หลังมหาโจรอย่างแน่นหนา แล้วคล้องพวงมาลัยดอกยี่โถแดงที่คอของมหาโจรนั้น แล้วโรยผงอิฐบนศีรษะ เฆี่ยนมหาโจรนั้นด้วยหวาย ครั้งละ4 รอบ จึงนำไปยังตะแลงแกงด้วยปันดอกอันมีเสียงแข็งกร้าว ชาวบ้านชาวเมืองต่างพากันลือกระฉ่อนไปว่า โจรผู้ทำการปล้นพระนคร ถูกจับแล้ว ครั้งนั้น ในนครพาราณสี มีหญิงคณิกา ชื่อว่าสามา มีค่าตัว 1,000 เป็นผู้โปรดปรานของพระราชา มีวรรณทาสี500คนเป็นบริวาร ได้ยืนเปิดหน้าต่างอยู่ที่พื้นปราสาท เห็นโจรนั้นกำลังถูกนำไปแห่รอบเมือง โจรผู้นั้นเป็นผู้มีรูปร่าง งดงาม น่าเสน่หายิ่งนัก อีกทั้งรูปก็งาม ถึงความงามเลิศยิ่ง มีผิวพรรณดุจเทวดาปรากฏเด่นกว่าคนทั้งปวง เมื่อนางสามาเห็นเข้า ก็มีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ คิดอยู่ว่าเราจะใช้อุบายใดหนอ บุรุษผู้นี้จึงจะได้เป็นสามีของเรา ทันใดนั้นก็ได้คิดอุบายอย่างหนึ่งขึ้นมาได้ จึงมอบทรัพย์1,000ในมือให้กับหญิงคนใช้คนหนึ่ง กระทำตามความต้องการของตนได้ เพื่อส่งให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้รักษาเมือง โดยให้พูดว่า โจรนี้เป็นพี่ชายของนางสามา เมื่อท่านรับเอาทรัพย์1,000นี้แล้ว ให้ปล่อยโจรนี้เถิด หญิงคนใช้นั้นได้กระทำอย่างที่นางสามาบอก เจ้าหน้าที่ผู้รักษาเมืองกล่าวว่า โจรนี้เป็นโจรโด่งดัง เราไม่อาจปล่อยโจรนี้ได้ แต่เราถ้าได้คนอื่นมาแล้ว เราอาจให้โจรนี้นั่งในยานอันมิดชิด แล้วส่งไปได้ หญิงคนใช้นั้นจึงนำความนี้ไปบอกแก่นางสามา ในเวลานั้นเอง มีบุตรของเศรษฐีคนหนึ่ง มีจิตปฏิพัทธ์ผูกพันกับนางสามา ได้นำทรัพย์1,000มาให้กับนางสามาทุกวัน แม้วันนี้ก็เช่นกัน บุตรของเศรษฐีคนนั้น ได้เอาทรัพย์1,000ไปยังเรือนของนางสามา ในเวลาที่พระอาทิตย์ตกแล้ว ฝ่ายนางสามาเมื่อรับทรัพย์1,000มาแล้ว ได้วางไว้ที่ขาอ่อนของตนเอง แล้วนั่งร้องไห้ เมื่อบุตรของเศรษฐีคนนั้นถามว่า นางผู้เจริญ นี่เรื่องอะไรกัน นางจึงบอกว่า ข้าแต่นายท่าน โจรที่ถูกนำไปแห่รอบเมืองนั้น คือพี่ชายของดิฉัน เขาไม่กล้ามาที่สำนักของดิฉัน ด้วยความคิดว่าเขาทำกรรมที่ต่ำช้า เมื่อดิฉันส่งข่าวให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้รักษาพระนคร เจ้าหน้าที่กลับส่งข่าวมาว่า ถ้าเราได้ทรัพย์1,000จึงจักปล่อยตัวไป บัดนี้ดิฉันได้ทรัพย์1,000นี้แล้ว แต่ไม่ได้โอกาสที่จะไปยังสำนักของเจ้าหน้าที่ผู้รักษาพระนคร เพราะลูกชายเศรษฐีหลงนางสามา ลูกเศรษฐีนั้นจึงกล่าวไปว่า ฉันจักเป็นผู้ไปเอง นางสามากล่าวต่อว่า ถ้าอย่างนั้นท่านจงถือเอาทรัพย์ที่นำมานั่นแหละไปเถิด ข้าขอบคุณท่านมากนะ บุตรเศรษฐีผู้นั้นได้ถือทรัพย์1,000ของตนเอง ไปยังเรือนของเจ้าหน้าที่ผู้รักษาพระนคร เจ้าหน้าที่ผู้รักษาพระนคร เมื่อเห็นบุตรเศรษฐีนำเงินไปแล้ว ก็ได้นำตัวบุตรเศรษฐีไปเก็บไว้ในที่มิดชิด จากนั้นจึงให้โจรนั่งในรถม้าที่ปกปิดมิดชิด ส่งตัวไปให้กับนางสามา แล้วจึงประกาศอ้างว่า โจรผู้นี้เป็นโจรที่โด่งดังในแว่นแคว้น ต้องรอให้มืดค่ำเสียก่อน จึงจะประหารได้ เมื่อไม่มีคนอยู่แล้ว ไม่มีคนมาดูแล้ว เมื่อปลอดคน บุตรเศรษฐีจึงถูกนำไปยังตะแลงแกง ด้วยการอารักขาดูแลอย่างเข้มงวด เมื่อถึงเวลา ผู้ฆ่าจึงเอาดาบตัดศีรษะบุตรเศรษฐี เสียบร่างไว้ที่หลาว แล้วส่งเข้าไปยังพระนคร ตั้งแต่นั้นมา นางสามาไม่ได้รับสิ่งของกำนัลจากชายใดเลย เที่ยวอภิรมย์ชมชื่น อยู่กับโจรผู้นั้นนั่นแหละ โจรนั้นคิดกับตัวเองว่า ถ้าหญิงผู้นี้มีจิตรักใคร่ชอบพอชายคนอื่นที่ไม่ใช่เรา นางก็คงจักให้คนอื่นฆ่าเรา แล้วอภิรมย์ชื่นชมกับชายอื่นต่อไป หญิงผู้นี้เป็นผู้มักประทุษร้ายคนที่รักนางฝ่ายเดียว เราอยู่ที่นี่อันตรายเหลือเกิน ควรรีบหนีไปที่อื่นเสีย แต่เมื่อจะไปแล้ว ถ้าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือไป ก็คงจะเสียชื่อโจร จึงคิดไว้ว่าจะถือเอาห่อเครื่องอาภรณ์สร้อยแหวนของหญิงนี้ไปด้วย วันหนึ่ง โจรผู้นี้ได้กล่าวกับนางสามาว่า นางผู้เจริญ เราอยู่กันแต่ในเรือน ไม่ได้ออกไปไหนมาไหนเลย เหมือนลูกไก่อยู่ในกรง พวกเราสามารถไปเดินเล่นในสวนสักวันหนึ่งจะได้ไหม นางสามารับคำแล้วจัดแจงสิ่งของทั้งปวง ไม่ว่าของกินเล่น หรือของรับประทานที่เป็นในตอนกลางวัน ประดับประดาไปด้วยอาภรณ์ทั้งปวง นั่งในรถม้าอันมิดชิดไปกับโจรสามีนั้น เมื่อไปยังสวนอุทยาน โจรสามีได้เล่นอยู่กับนางสามาในสวนอุทยานด้วยความสุข ครั้นเมื่อคิดได้ว่านี่เป็นโอกาสที่เราควรจะหนีไป จึงรีบหาวิธีที่จะหนีไปในตอนนี้ คิดได้เช่นนั้น จึงทำทีเหมือนต้องการจะร่วมอภิรมย์ด้วยกิเลสฤดีกับนางสามา ชายหนุ่มพานางสามาเข้าไปในพุ่มต้นยี่โถแห่งหนึ่ง ทำทีเหมือนสวมกอดนางสามา แล้วจึงทำให้นางสลบล้มลง ปลดเครื่องอาภรณ์ของนาง เอาผ้าห่มของนางนั่นแหละผูกไว้ กระโดดข้ามรั้วอุทยานหลบหายไป นางสามาเมื่อรู้สึกตัวขึ้น จึงรีบลุกแล้วเดินไปหาพวกหญิงรับใช้ พร้อมกับถามว่า สามีของข้าไปไหน พวกหญิงรับใช้กล่าวว่า พวกดิฉันไม่ทราบเลย พวกดิฉันไม่ทราบเลยแม่เจ้า นางสามาคิดว่า สามีของเราคิดว่าเราตายแล้ว จึงกลัวแล้วหลบหนีไป เมื่อคิดดังนั้น นางก็รู้สึกเสียใจ จึงรีบออกไปจากสวนอุทยาน เมื่อไปถึงบ้าน จึงคิดว่าถ้าหากเรายังหาสามีโจรสุดที่รักยังไม่เจอ เราจะไม่นอนบนที่นอนที่ประดับตกแต่งสวยงาม ที่เคยนอนด้วยกัน เราจะนอนอยู่ที่พื้นนี้นี่แหละ ตั้งแต่นั้นมา นางสามาไม่นุ่งผ้าสาดกที่ชอบใจ ไม่บริโภคภัตตาหารสองหน ไม่แตะต้องของหอมและระเบียบดอกไม้เลย นางเฝ้าแต่คิดว่าเราจะตามหาสามีโจรที่รักได้ด้วยอุบายอย่างใดหนอ เมื่อเจอสามีแล้วจะได้เรียกกลับคืนมา วันหนึ่งจึงให้เชิญพวกนักฟ้อนรำมาแล้วได้ให้เงิน1,000 เมื่อพวกนักฟ้อนรำกล่าวว่า แม่เจ้า พวกเราจะต้องทำอะไรบ้างหรือ นางจึงกล่าวว่า ไม่ว่าพวกท่านจะไปยังสถานที่แห่งใด ขอให้ท่านทั้งหลายได้แสดงการเล่นบทเพลงนี้ก่อนในการแสดงของท่าน เมื่อบอกกล่าวเรียบร้อยแล้ว จึงให้พวกฟ้อนรำศึกษาบทเพลงขับบทนี้ ถ้าหากสามีที่รักของข้าอยู่ในบริเวณนั้น เขาจะกล่าวถามพวกท่าน เมื่อเป็นเช่นนั้น พวกท่านจึงบอกว่าเราสบายดี แล้วพาเขามาหาเราเสีย แต่ถ้าเขาไม่มา ขอให้พวกท่านบอกให้เขาส่งข่าวมาหาเราเถิด เมื่อสั่งความแล้ว จึงมอบเสบียงเดินทางให้แก่พวกฟ้อนรำ แล้วส่งพวกนักฟ้อนรำไป พวกนักฟ้อนเหล่านั้นออกจากนครพาราณสี กระทำการละเล่นอยู่ในที่ต่างๆ เมื่อได้ไปถึงบ้านประจันตคามแห่งหนึ่ง สามีโจรที่รักของนางสามาคนนั้น ก็หนีไปอยู่ในบ้านประจันตคามเช่นเดียวกัน เมื่อโจรได้ฟังเพลงขับนั้น จึงเข้าไปหานักฟ้อน แล้วกล่าวว่า ท่านพูดว่าสามายังมีชีวิต แต่เราไม่เชื่อ ท่านนักฟ้อนผู้เจริญ ข่าวที่ว่าลมพัดเอาภูเขาไปเหมือนหญ้าและใบไม้นี้ ใครๆคงไม่เชื่อ ถ้าแม้ลมจะพัดเอาภูเขาไปได้ แผ่นดินทั้งหมดนี้ก็คงถูกลมพัดเอาไปได้เช่นกัน ข้อนี้ใครๆก็คงไม่เชื่อ เหมือนเราไม่เชื่อข่าวนางสามานั่นแหละท่าน นางสามาได้ตายไปแล้ว จะส่งข่าวสารหาเราได้อย่างไร นักฟ้อนได้ฟังคำของโจรนั้นแล้ว จึงบอกแก่โจรว่า นางไม่ปรารถนาชายอื่นเลย ยังหวังและต้องการเฉพาะท่านเท่านั้น โจรได้ฟังดังนี้แล้ว จึงกล่าวต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้น ไม่ว่านางจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตาม เรานั้นไม่ต้องการนาง พวกท่านรู้หรือไม่ว่า นางสามาได้ให้ทรัพย์ 1,000 แก่เจ้าหน้าที่ผู้รักษาพระนคร แล้วรับเอาเรามาเพื่อแลกเปลี่ยน เราไม่ใช่สามีของนาง นางสามาทำได้แม้แลกเปลี่ยนเอาสามีคนอื่น แล้วกับเรานางจะไม่ทำแบบนั้นเช่นกันหรือ โจรกล่าวต่อไปว่า เราจักไปยังที่ไกลแสนไกล ไปยังที่ที่เราไม่ต้องได้ฟังข่าว หรือความเป็นไปของนางสามา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงบอกความกับนางว่า เราจากที่นี่ไปที่อื่นแล้ว เพราะเราไม่อยากได้ยินข่าวของนางอีกต่อไป เมื่อแจ้งความจำนงกับนักฟ้อนรำเหล่านั้นแล้ว โจรได้นุ่งผ้าให้กระชับแล้วรีบหนีไป นักฟ้อนทั้งหลายเมื่อกลับมายังเรือนของนางสามาแล้ว จึงได้ไปบอกอาการกิริยาที่โจรนั้นกระทำแก่หมู่ตนเอง เมื่อนางสามาได้ยินดังนั้น นางก็เดือดร้อนใจและรู้สึกผิด จึงปล่อยให้กาลเวลาล่วงเลยไป โดยนางก็ยังคิดถึงโจรที่รักอยู่นั่นแล ครั้นพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว จึงทรงประกาศสัจจะ แล้วทรงประชุมชาดกในเวลาจบสัจจะ ภิกษุผู้กระสันถึงภรรยาเก่า ก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล คือการเข้าใจในอนัตตา เข้าใจในความเป็นธรรมชาติของสังขารและวิสังขาร เศรษฐีบุตรในครั้งนั้น ได้เป็นภิกษุรูปนี้ นางสามาในครั้งนั้น ได้เป็นปุราณทุติยิกาภรรยาเก่า ส่วนโจรในครั้งนั้น ได้เป็นเราตถาคตฉะนี้แล